ในสังคมไทยยังมีกลุ่มเปราะบางจำนวนมากที่ต้องการการดูแลและโอกาส ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ คนพิการ หรือผู้มีรายได้น้อย ซึ่งพม.มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น หนึ่งในหัวใจสำคัญคือการสร้างโอกาสทางอาชีพ ล่าสุด พม.ได้ยกระดับการสนับสนุนคนพิการและผู้ดูแลให้เข้าถึงแหล่งทุนง่ายขึ้น ผ่านแอปพลิเคชัน Deaf Fund ที่ให้กู้ยืมเงินกองทุน ปลอดดอกเบี้ย ผ่อนนาน 5 ปี ทั้งกู้รายบุคคลและรายกลุ่ม เพื่อนำไปประกอบอาชีพ หรือขยายกิจการลดภาระค่าใช้จ่าย สร้างรายได้ และพึ่งพาตนเองได้ นอกจากอาชีพที่อยู่อาศัยก็เป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐาน การเคหะแห่งชาติจึงจัดแคมเปญพิเศษ มอบโอกาสให้กลุ่มเปราะบาง และประชาชนทั่วไปได้มีบ้านเป็นของตัวเอง ด้วยอัตราดอกเบี้ย 0% ในปีแรก ส่วนลดสูงสุด และเงินจองขั้นต่ำ เพื่อให้ทุกคนมีบ้านอยู่อาศัยอย่างมั่นคงและยั่งยืน ประเทศไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ พม.จึงให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุอย่างรอบด้าน ผ่านศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ สพอส และโรงเรียนผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ พัฒนาทักษะ ถ่ายทอดภูมิปัญญา และสร้างอาชีพ เพื่อให้ผู้สูงวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีคุณค่า และเตรียมพร้อมสำหรับสังคมสูงวัยอย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นของพม.และภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อสร้างหลักประกันทางสังคมที่เท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างสังคมที่ทุกคนเข้าถึงโอกาส มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขอย่างยั่งยืน